โอ้ยได้นางคนมาคนละมนมามองนอกจะเมียเจ้าของมาเที่ยวเจ้าเมียเพิ่นลานังเอ้ยเจ้าผู้สูงเกิดเถิดอย่าเมินอายได้สั่งแต่ตอนตั้งลงปักของเฉียวบ่เมียเขาก็ได้สีแดงใจเขาลวงสนใจจังสิกันเอามันเน่ลานังเอ้ยผัวจะมีกะแค่บ่แท้เจ้าก็ตามบ่อาถามกันรวมทั้งใจไว้ทางในมันสุมแม่นไฟหมอดตอนท่านใดตอนท่านใดบ่มีเมียทั้งทีลานังเอ้ยเป็นเจ้าไปสิอยู่ทางกำจะไรมาบ่ให้แต่นอนมาร่วมสิของความสบายมาพอใจแล้วขอเป็นแก้วในหัวใจจักมายังกระจ้างขอตัวยอมแม่หาพระผัวน้อยแม่คุณคุณป้าภัยถือว่ามีกำการกระทับของโตศิลาเอาบนเกียงของเป็นให้ก็สนใจลำเนมักเมียของบ่ได้เอาต้องแก่บางหน้าทางบางคอแต่ก่อนเจ้าเป็นผู้ควรที่เจ้ามีบ่วงคอยม้วนโดนแน่กำลังคอยหาเวลาก็คือปลาไปหากันแน่รักกันก่อนที่มันจะแก่รักกันก่อนที่มันจะแก่ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอยกินตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอย กินนะ เฮ้ย แม่นสิเดนเก่งไปพวกหนังพาหนูคนงามอยากไปบ่มียานเกิดมานานบอกใจเห็นใจหูมาพากันไปดูมันเบิดแล้วนะเนี่ยศพบ่มีเราที่ขายแห่งสิไปอยากจังใดขอแต่ให้มีรักก็สอนตั้งสิร้องจักที่ใจกินของพวกเขาแต่บ่เอาจะมาเผยตั้งไหนเสียคนเด้ออุ่นลูกยังหมุนมาตาคนหลุนในหัวใจผิดจะทางบ่ตาห่างบ่ยามันก็มีเสียตาลับทำนักมาเลี้ยงไอ้บ่เตียบ่ปากเมียของโตเสียหาออกมาตื่น ตั้งสิบหน้าสุขใจเจ้าแน่นอนเป็นผู้สอนกับพี่คนไข้อุ่นเมียไว้ได้นอเสียเอาขอบมาด้วยคนผู้สวยเมียเขาคนนี้สิขอมีใจแรงหลงมาแค่ขอตัวเด้ออย่าบอกว่าผมมีบักหลายใจสิลายสิลายนะหลงมักเมียเขาบอกขอเจ้าบ่พลาดทางใจสิออมมันสิออมวนแล้วมันสิออมวน โอ้ยบังหันใจบ่ยิ้มเจ้าหุ่นทักว่าเจ้าของเฒ่า หมดแล้ว ขอบพระคุณทุเรียนจากบ้านพักเยเวอร์สเตอร์ลูดจากน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงจะมอบทุเรียนให้เยเวอร์หนึ่งถาด
โอ้สุดยอดเลย
กีฬา
มันคือตัวจุดบาดเดียว
กีฬา ลูก ลูกมาลองเพลง มันนั่งอยู่หมองเก่าโดนเติบแล้วเรื่องพ้นเนี่ย ลูก
นั่งไป
หอดที่กับของเร็ว
นั่งกับไปนั่งเสียเลย
เมื่อกี้ก็ต้องขอบพระคุณบ้านทางเยเวอร์สเตอร์รูด้วยนะคะแฟนคลับตัวยงค่ะน้องอุ๋งอิงจะมอบทุเรียนให้เยเวอร์หนึ่งถาด
นั่ง
หลับว่าได้บอกว่าสิให้ได้จ้า
พูดว่า
ของหลาแม่
ของลา
หลากินได้
อีหลากินได้แต่มันโลกไปดิกูรักคือเก่า
บ่แมนดอกเวอร์ ตะกี้ว่ากินทุเรียนบ่เป็น
อีหลามันโตนเหม็นเหม็นได้ลูก
เป็นกระซ้างไม่ให้ดมน้ำดอก
ปะโต โอ้มันอยากแห้งจนว่าให้กินเลย อ้าวว่าเป็นหยังว่ากินก็จะลักกินให้เราเหรอ
เอาเองมาลูกส่งเพลงสุดท้าย
เพลงสุดท้ายมาจ้ะ
จากในภาพพี่น้องมวลสื่อกันหนึ่งวันหนึ่งเพลงปล่อยมา
เพลงสุดท้าย
วันนี้เพลงอะไรจัดให้
ผู้ชายคนแรกค่ะ
ผู้ชายคนแรก
เอา อันนั้นเดี๋ยวว่าได้ฟังกันเทียเลย
ไหน
รัตนาพรวันแฟน
หลานลองอยู่เสมออยู่เด้จ้ะ
โอ้ยมือว่านก็ลองได้เนาะ เออแต่ว่ามือนี้ลองเพลงขนาดไหนแม่ฟังเนี่ย
เพลงอย่าง
จอห์นฟอนวอนแฟน
เพลงอย่างจนรัตนพรวอนแฟน
เพลงข่อยเนี่ยจอห์นฟอนวอนแฟน
เอาว่าจะไหนเบอร์ว่าจะไหน
อ๋อเพลงซาป่ะจ้ะ
เพลงเร็วนี่นะ
เพลงงาน
เอาเพลงช้าก็ได้ลูกเพลงช้าก็ได้
มาลุกมา
มันจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วย
อันเปิดตัวเพลงซาค่ะอาจารย์
เอออ่ะมันจะได้ไม่มีลิขสิทธิ์ไงเอาเพลงสุดท้ายท้ายสุดนะครับสำหรับรายการแมวล่าพาเพลินน้องอุ้งอิงครับ
มาหอมหินหินตามดังแท้ เจ้าของมันมาแล้วไปปะ
เพื่อประเด็นพอนางจอบพยานผู้เลี้ยนเสียเสร็จเลย มันยังสั่นมันยังสั่นดู
โอ้ แล้วอื่นมันกับพ่อพักก็เรียนนี่หว่าแต่ว่าทุเรียนมันแพงแพงจะไหน
มันถือไปแล้ววันที่เดียว
พยายามจะไปซื้อต้นมาปลูกไปอยู่ปลูกไปสองต้นที่นานบ้านพาเขาตายแอร์แลนซ้ำ
10 นิ้วก้มกราบเป็นแฟนทุกคน จากใจหมอลำคนจนถิ่นบางสีชื่อรัตนา พรกลับมารับใช้ แฟนจ้าอย่าได้ขาดตอนหอบเสียงเพลงลำบอน อ่อนแฟนให้ความเมตตา แฟนแฟนหัวหน้าช่วยเชียร์ให้ดัง ให้สมดังใจมุ่งหวัง อยู่บนเส้นทางให้เสียงเลี้ยงกาย ด้วยใจใฝ่ฝัน อยากเป็นหมอลำสมความตั้งใจครูตั้งนครินทร์ผู้เขียนก่อนให้ถูกจำขึ้นใจ ยังไหว บูชา รัตนาพร วอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิม ช่วยส่งช่วยเติมเติมแรงใจมาไล่ไออุ่น จากบ้านหนองคูด้วยใจทนสู้ มีเสียงเป็นทุนหนูสิบ่ลืมผู้มีพระคุณผู้คอยค้ำจุนให้ไปถึงฝัน ขอ เพียงแฟนท่านอย่าด่วนลืมลา แค่หากและยังเมตตา ที่ท่านอาสา หวังใจ บ่ท้อ สิเป็นจังใด สิอยู่หลังไม้แค่แฟนยังรอ รัตนาพรคงได้ไปต่อ ดังฝันที่รอ ขอ เพียงแรงใจ รัตนาพร วอนแฟนช่วยเชียร์เหมือนเดิม ช่วยส่งช่วยเสริมเติมแรงใจ มาลัยไออุ่น จากบ้านหนองคูด้วยใจทนสู้ มีเสียงเป็นทุน หนูสิบ่ลืมผู้มีพระคุณ ผู้คอยค้ำจุนให้ไปถึงฝัน ขอเพียงแฟนท่านอย่าด่วนลืมลา แค่หากและยังเมตตา ที่ท่านอาสา หวังใจ บ่ท้อ สิเป็นจังใด สิอยู่หลังไม้แค่แฟนยังรอ รัตนาพรคงได้ไปต่อดังฝันที่รอ ขอ เพียงแรงใจ
ฝากไว้ฝากพี่ฝากน้องนะครับ วันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับ เวลา 9 นาฬิกาใส่ชุดขาวไปร่วมพิธีบวงสรวงนำกันนะครับ กับหนังเรื่องแรกของวงการหมอลำ หนังเรื่องคายอ้อนะครับ อยู่ที่วัดบางปลิ้งนะครับ มื้ออื่นกิจกรรมกลางวันนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องไปร่วมกิจกรรมนำกัน และกลางคืนชมฟรีครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่วัดบางปลิ้งเด้อ ไปให้แรงเชียร์แรงใจ ส่วนวันนี้ขอบคุณเจ้าของสถานที่ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มาเที่ยวงานวันนี้นะครับ ในเขตบางพลีบางเสาธงของเฮานะครับ โดยทีมงานป๋าช่วยพาม่วนเจ๊หลีพาเพลิน ชื่อนี้การันตีได้กับความม่วนซื่นนะครับ ร่วมกับน้องอุ้มน้อง